เรื่องอย่างที่เจ้าอึดใจที่สุดก็คิดลายอย่างอยู่แต่ก็อดทนไปนี่แหละเบ,า,บาได้ป๊เบาบาได้พอซอยได้อะี่น้องแบบอ่าพอพอซอยซอยกันได้ก็ซอยเห่นไหมเพราะว่าทำแล้วโบโบเดือดร้อนดีแล้วต้าคือสีบ่ามากเคยนอนไหมแต่โบเคยมากดอกถ้าก็บปีนี่แหละมารับจ้างแต่ มาไก่มาแบบสู่สนมาเนาะน,ะ,นะ,ะสู่เป็นกำลังใจให้คือว่าเอาโทรศัพท์ไปเปลง่ยนอะไรกิโทรศัพท์ลินบ่ได้ <laughs> ทักทายกลับสบายดีสบายดีนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ตสู่สู่คนพี่น้องเลยเนากะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบรรยาว์ซานเอลคือเก,ก่าพี่น้องเลยเนาะเอา้าพี่น้องเลยแล้พอมาเจอกับซองของบรรยาวในตอนนี้พี่น้องเลยทางบรรยาวเองกะอา่าอยู่เฮือนอยู่ซานของน้องอา่าที่ลุงเฮิ่มทายท่ำว่านเดี๋ยวกะน้องคนที่ไปลำหน้าเนี่ยพี่น้องเลยเนาะ เอามาชิมาเยี่ยมมายามน้องเคนใดนายมือเลยพี่น้องเลยก็ไม่ได้มาจากเทื่อเนาะกะมไม่ได้กะมีโอกาสพากันตื่นตื่นเศร้านี่พี่น้องเลยก็เลยก่อนที่เข้าไปหาน้องพรเนาะก็เลยมาเยี่ยมมายามท่าน้องคนก่อนพี่น้องเลยเนาะเรื่องราพิรุนๆอะไรพยายามก่อนเอาประเดิกะอยู่ดีมีแห้งบัดกรุสุขคนนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปของมะยาวคือเก่าคือเดิมเนาะผิดพาดประกันใดทั้งมดะยาวเองก็ต้องกลับขอโทษและขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งว่คก็สูทุกคนพี่น้องเลยสมว่าเปลี่ยนไม่แห้งอยู่ด้วพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางทางเราเปลี่ยนบัดเนาะงรงนี้พี่น้องเลยเออโซมาเปลี่ยนไม่แห้งมานั่งใหม่อยู่เนาะไปเอากันเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีแล้วก่อนพี่น้องเลยเนาะคือว่าสิมาแตพา่พลาดสัดด่นเนาะเออ ใกล้กับเพื ot, David, ่อนน้องรัศมีพี่น้องเลยสายดีลงมาทางลงเริ่มในลงมาทางหลังได้บอสวัสดีเด้อกํากําจะด้วยบอขึ้นมาง่ายขึ้นมาง่ายสวัสดีสวัสดีเนาะเออกินข้าวเราบอเอยแล้วโอ้คนไหนเป็นคนไรบาทเนี่ย แล้วเศร้าตาแล้วเศร้าแล้วเนาะเอาอายือหัวตามเนาะเป็นไงเอาบอกหูอยู่เนีพ่อกับนุ้ว่านี้อ้าวพ่อกับนุ้ว่านี้บอกก็แม่นน่ะแม่นก็แม่นะไรเนี่ยพ่อกไปก็แม่นแหละเป็นจังจิ้งจ้แม่ก็จิ้งจุ้ออยู่โมแม่นได้ไรยัค่องค่อน่ะบาดเลยที่จะว่าก็รู้เทอมนะปะแม่อ่าคอยนั่งอยู่โดดคลิปอยู่ว่านี่เออแม่เอาอายชายจีเบนตามวันนี้เนาะเอ้า เจอไปไหนเนื่เหรอเหอคนไหนชื่อยังชื่อยังน้องชืนิงน้องนิงจ้าเด้น้องยังน้องแตนน้องนิงเนาะโอ้คนไหเป็นไม่ห้างทั้งสองเอ้าห้างปรสองบ่พออันมาหนุนห้างห้างบดนะวาวเที่ยวเขามาเห่นยญแน่นอนเออเออ เอาเอาเอาไปลองเลยขออนุญาตถามก่อนเนาะทางอา่ข่อยสื่อวานในนามบอก n h a เนาะพอหูอยู่บ่โอ้จักปีเจ้านะ่ะชาชาปีาาปขอ่อยจะติดไม่ข่อยเลยชาวหาปีมีลูกหรอือบ่มีแล้วตัวจักปีแล้วหาปีตัวหาปีแม่นบ่คนที่เหมือนวันเออานาะตัวไออันนั้นเมื่อวานนี่บ่แม่น้องนี่แหละ เม่ล uh, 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 uh. ูกจะบอกโมแม่เนาะบอกโมเจ้าดิจักปีสามสามปีไม่ห่างกันมีลูกหรอบอมีแล้วเมนบอสโอนอยู่นะแม่ลูกคนเใดบอไดไปลำหน้าบอช่ซงนี่มันแล้วบอเหนือเนาะแม่อ๋วสิไปตัดวิกมื่อีงแต่เพิ่นเบิ่งฝนมือเสานี่เลยเพิ่นว่าบ่ไปแบบทาเบิ่งมื่ออื่นอีก๋อะตัดไม่วิผบ่กดู

มันเมนบ่เต้นตอนมือนผัวน้ามาตีขึ้นนี่เต้นตอนอยู่นี่อันนี้นั่นเอาผ้าเอาเดากลมและหอยมาท่านได้เห็นเนาะคนใช่ว่าเอาจับเอาหน้ามาแน่ว่าเต้งกับจับเอายังบุรีลุกขึ้นและเผื่อไปพันก่อนไปผ่าซอยตื่นมันนี่รีบไว้เลยตาเบื่เลยใช้ยุทธ์สันมันเนาะแม่นี่มันตำอย่างนี้มากระดมมันเลยวันนี้น้าเห็ดเช่นค่อยเลยสันผ้าบริษัทเกลือ เพิ่นนั่นคือบ่น้องน่ะลูกแล้วอือบ่ได้นั่นแหละเพิ่นก็ยกขึ้นเลยป้อจนป๊กอือจริงห้อยแตกยามรถบ้านนี่แม่นห่ปากบ่วาเลยเออเียดเียดบ่เออไปแปงโทรศัพท์กินอายนั่นว่าเอ้าเอ้ยเป็นหยังตาเออแตนต่ตอนยังคือบ่ดฉันาตึกว่ คนชั้นวาแมนบ่กว่าตีผิดักกับพัวบอกเลยพรับเฮาอ้านเนาะใคแล้วอานี่ไปไหนด้ใครกชิดใครครคิดที่กันกบเขัแมันแะแมน้ยโดยดุ่งโดยโดยมาเบอร์เา้ยบาดเนี่ยเพื่อเป็นการบบเซเวลาเหลียวมันสีงากันนี่แต่ ในม้วนม้วนนี้เนาะหรือว่าคลิปนี้เดี๋ยวให้ทางบอยาอุปนถามยจิงมาใฉยตัวเป็น,ตน,ตปนลตัวละคร <c oughs> ครับถามเม่งก่รที่ไปเทมาว่าเป็นยังไ<ด><ด>งถามก็ขออนุญาตเด้อดถามม่อกรแล้วก็เสร็จแล้วมเมนเทียนชั้นนั้นเป็นเราองญี่ปุ่นเป็นยังไงเป็นเฮือนอ่ะเป็นเฮือนเอื้อยครับมอ่ยาอุปนิสัยนี่เป็นตัวละครอยู่เลยโอ้ยพอเป็นก่อนเถอะชิดีมีความจริงใจต่อกันเนาะ อันนี้อันนี้เนาะบอลืมเมื่อวานเนี่ยจำมาได้พี่น้องว่าว่านี่บอแย้วสิส่งกษัตริย์ถึงจะได้จื้อมาได้เนาะคุณว่านี่ผนมันตกเลยเนาะก็ได้พักแันแต่งตัวสิส่งกษัตริย์อันนี้เราสือบอแย้วเด้อแล้วก็อันนี้บอตูนเนาะเมื่อที่คุณเจ้าพ่อจะได้ไปนำหน้าทั้งบอเตียงคนนี้ไปเฮ็ดในไหนมาจังใด มาแต่สมัครเวียอยุสวรร์มาแต่ววเวียอยุสวรรณเราไปสมัครเวียอยุสวรรค์บได้เลยมานั่งอยู่ในทางทารถล,ลานไปหับเอาลเลยเรากับมาแต่บาทเราเลยเราเห็นลานนั่งสองคนอยู่ทางทาก็าได้ถามโดยคนว่าสิไปใช่ปะมูดและนนองบบได้เจอเเจ้านนองไปซื้อเครื่องอยู่เนาะเลยลานอย่นหันสองคนโทรหาว่ามาไหวเด้อวะขี่รถน้ำอ้าย เพิ่นเพิ่นสิไปบันเทิงหญ่ว่ะทางราชกาอยู่ใช้ตานเลยน้องไปชื่อเขื่อนอยู่เนาะอ๋ออยู่ทางเขานี่บ่แม่อ๋อหนึ่งว่าอยู่อยู่ไก่โมแม่เนาะบ่บ่ก็เลยที่ไปที่มาพอดีจังหวะนั่นทางบ่เตียงเพิ่นหาคนลำหน้าอยู่แม่เลรเพิ่นว่าสิไปบ่ไปดำหน้าว่ะไปดำหน้าอ้ายไปแล้วก็บ่ได้ว่าอะไรกับก็ว่าไปตกลงว่าไปเพิ่นก็มาหาเอาเจ้าก็เสือบ่ พ่อพูดจักกันอยู่บ่เรื่วนี่พอพจักจึ้ฮาวอยู่บ่พูดมาก่อนพ่จักไปเนาะเจ้าดิยูครีปมันเห็นยูแต่พอไอ้มือไปคายเห็ดนั่นี่ยเจ้าบ่แมขาคลายเออลูกมันจังกลมเนาะเออวันได้เห็ดเนาะดึงพมไปเออเอเนี่ว่าซื้อเห็ดซอยอ่จับ บอกเพราะว่าเฮาบอกขอโทษเลยพี่น้อาะเพราะว่าทั้งมือเฮานี่มันพ่อหนาค้นในหนาดตาแล้วมันคือจำแลาเนาะอย่างไปไทยสองเอน้องเนาะจำได้นะจำได้ละถือได้ละเรองเงินเท่าไรหมือนีงปลซีน้องบอกมือไปทําหน้าว่าเทียงเออเพื่อนนั้นวันวันหนึ่งเซน้า0 0แล้วว่าตะแรงไอซิกบไปทชงบบือเก่องกัยา์เิ่นบบลจก คนคิดจแล้วอ่ะสุเงนี่ยนดเนี่มันมัเ็เข็นะการเต็งจับอะนะเตดสุดขึตงนดนี่นดึงเต็งบุโอเคเดี๋ยวพี่น้องควตั้งสีโอเสียงยังดีอย่นันคือบ่เอมันจีดูดกันถึงเป็นยังเป็นยังเนาะเริเพื่อนกะว่าที่อยู่ต่อบ่อว่ะมันกระเทิอนนะนะยังเาวาไปหายแหละ แล้วก็เลยว่าอยู่กับอยู่ว่ะเล่นกับเพลินกับห้าเครื่องให้นุ้งอยู่บนเ<ม>ขาสวยนั่นแหละหน่องก,กับ<อ>ตักสิว่าได้ได้บุเป็นเราได้เลยแต่ยังเจ้ากัเนาะแม่กับไลยคนอยู่เด้เอ,อเื่อยแน่เอื่อยเนาะนี่เนาะน้นองเป็นสาวลาเพลินเมื่อแล้วเพลินเมื่เอเส้านี่นอนอยู่พูดเลยแม่เจ็ดคนทั้งสาวพรแน่<อ>คุณหนุ่มสูู้่ไหนว่ะคุณหนุ่มสู้อน้ำพอนะแม่ เลยนอนเพิ่นกะว่าคิดอีต้นบอกเพิ่นกันเลยว่าเอา้าหายมือแล้วซองแซนซะแต่กะเพิ่นกะว่าสเส้นห้าตอนเบากันนะแล้วัดมือหายแหล้เพิ่นหายคนละหาแซนโเ<อ>จ็ดคนนะน้องคนเดียวนี่เพิ่นหายพันหนึ่งเจ้าไปไนายกมูกยิ่งโดยเพิ<อ>่งหายพันหนึ่งน้องกับอกกาเอาเก่งใจแบบมานำกันเลยค<น>ือได้<า>ที่เสียกมูใช่วันนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นวานั่นแหละ เขากินเขากระตีได้และดีอกดีใจน้ำเนาะเป็นนองเลยอันมาเจ้าเป็นคนบ้านนี่บ่บ,บ่นอกบ้านตันไฮโคเมืองพีนแล้วเพื่อได้มาอยู่พี่มาดำหน้านมาดำหน้า,าสิลานน่ะนี่เป็นในน้ำลานแมนแมนคงเพลนเป็นเอื่อยอ๋อ,อ,อต่ไดอะไรที่ไปมานี่ชิชมเมื่อบ้านมันง้งเนี่ย ยังบูเพราะว่ายังจีหางานเห็ดอ๋อแต่ที่ว่าที่บ่เตียงมาไปหาถางานี่นูเจ้าได้จิบบเ<ม>พราะว่าเห็นเห็นรู้สึกว่าเราลงสวรรค์ไปเห็นเห็นแล้วไปกินหั่นเผลอนะนพี่น้องหั่นเผลอฮั่นหั่นเผลอเรื่อนะมาอันบระตูเห็นท่<ม>น,านางกินอ่าคือว่าถามคนงานไปจัดเนาะต<ม>้องรำอาสาวนี่เราได้ไปเห็ดนั่นมาหัาน่นหั่นเผลอเรื่อเนั่น ยับกินกเขาแข <c oughs> กคนหลายหารนะไการมีแต่บ้านจากกเจ้าเน,นี่ยไก่บ่ยังไกินไก่ขามเซอลด์หงไปได้ป่ลดไงได้รดเนี่ยลได้ป่ะเนี่ยโบได้ปไเขาโบไดเนาะแม่เปิดคาใช่ไหมเิดกีต้นบ,บนี้บ่อแม่อแต่เซหา้าบาทกับห้าลักเลยแต่เซหาบาทห้าลักด กะกะธรรมาเนาะสาม้านเขาเนาะบระทุนทางเขาเนาะทางลักทางเขาไปแต่ว <ues> ่าหนทางมันสีเขาไร่บางนี้เนาะได้อยู่เขาจะแบบไปได้กับแบบบืนไปนะเนาะตัดจักไรอยู่เนาะได้แต่เราไงเนี่ยยากเนาะโดนน้ำเซกันยังลาอยู่กับปล่อยเขื่อนเห็นเขาลงอยู่เซบังเฮียงนั่นแหละตัวหลวงมาแต่เซโปนน่ะบะอ๋อเออเดอ ลงมาด้เสียอเวียงคุณเนาะค่ันที่าก่หากไนที่คืนผู้นี่โลดมันคืนพังผู้ไม่ได้คืนผู้อีกบองแม่โู้งงอกโค้หองว่าผู้เวียงอะดงผู้เวียงจังวาบอกเคยไปกับเถอพี่น้องอยเนาะประโทษของห้อะไรเป็นอยังนองมีโอกาสย้ำแรงย้ำยังจงเย่ยามนะเบิ่้งยามเนาะบัดนันกว่น กับโบนี่อะไพี่น้องเลยมันไม,ม่มีอยังมันก็เกิดขึ้นได้น้อเชื่อกันครับพยายมไปยามเนาะอยู่บ้านอยู่ทรงก็มีกัเลี้นี่ก็มีเนาะอันนี้พี่น้องเลยเนะยาะลูกเจ้ากับอะไรไหมเนาะบ่อยู่น้ำเมย์ดูอยู่น้ำเมย์อันขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวเล่นหนึ่งเด้อเป็นได้คือได้ปลาอะไรเลี้ยงกันกับโบนี่พีดโบนี่เที่ยงกันแบบเพื่อนว่าอยากไปหาเงินว่าบ่มีเงินไปหาเงินใส่ขาดอก ของเจ้าเองนี่บอแม่เลยว่าการะเป่ะแล้วก็เฮ็ดเบียบบริการนะเราอยู่เชโนเนี่ยขับรถแต่เชโนไปหาสวรรค์นี่นไ,ไปเห็นนําพ่อายเรลาเอล่อย,ยของเรลานั้นเอาวัวยู่หันแต่ก็บ่บบเห็นดอกเฮือนเอล้วเฮือนรูปป่านั้นมีแต่ละเงินแต่เรา,เาว่าน,นัินที่ซอือแต่หอดเราไปแต่ประมาณสามเดือนปุ๊บ มาเลยสิบไปแม่โทรให้มามีแต่ตอบบัวบัวมีเงินมาบัวได้ผิดกันอย่างดอกป้าแล้วบัวด้วัายังอยู่ลในระว่างกําลังปะแล้วปะ,ปะเตช่วงวันสาวดูเอากันสองวันสิบแปดอยู่ท้วกันประมาณสองสามเดือนนี่แหละแล้วว่าจะไปหาเบียรแล้วก็ไปเลยจ,าจา้าจตก็ไม่ได้ไดูเครื่ออย่างกันแมน่ คือเจ้าอะไรตั้ปีอ่ะเจ้าบอกเป็นห้าปีห้าปีเนาะผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายใช่กับชีวะจังใดพี่น้อะไรแมาเยี่ยมมายามเนาะครั้งแรกกับอันเทียนซ่านนี่เป็นเป็นของใครของเอื้อยเอื้อยปองรู้แล้วเอาโพแม่เอื้อยไหนมาเอาโพอยู่นี้บอกแม่อ๋ออันนี้ลูกเอื้อยอีกแม่เอื้อยโกลูกสาวกอกละแหละหลานกับมันมัสาวทำกันเนาะรู้มันอยู่ทำกัน อันอยู่ไรเดียกันนะซาวหาซาวสองเนาะโอซาวหาซาวสามบอไรเดียกันเนาะเพื่อนไหนมาเอาผัวอยู่นี้พี่น้องอันนี้ลานกับนาสาวแต่ว่าค่ายอันยูไรเดียกันเนาะเอือดอ่ผัวจะน้อยนะตอนเล่าผัวนี่นี่คือชิ้นยังน้อยอยู่นะคอนกรนตัวหลานสใหญ่ปานนี้เนาะแม่กินข้าวกินน้ำกินยังแค่เนาะอาะเลย กินแล้วตอนเทียงยังไม่ได้กินแต่ยังประหยากกินต้นน้ำไม้ต้นน้ำไม้โอ้เจ้ายังไม่ได้กินข้าวตอนเทียงเนาะข่อยยังไม่ได้กินข้าวเช้ากินบ่ไม่กินกินต้นน้ำไม้แล้วเป็นยังเป็นยังเนาะแตเอ่อบนียเราเดินเข่าล้างน้ำแล้วกิน้องเลยยังนี้ทางมูเฮานะนข้าวสวยเพราะว่าตื่นสวยๆในัชหน่อยมื่อนี่ถือว่าออกมาจะเศร้าแล้วนี่พี่น้องเลยเนาะก็อยแกะ บัลีมาเมื่อคืนนี่บอลีมาเมื่อคืนนี่บอกอย่างนี้เพิ่อนว่าอยู่นั่งทาเนี่ยเ <โด S 1> พิ่นว่าสิเวมาเขาก็ว่าสิเวมาแบบป่ะมันเลกมันลื่นเลยแย่แล้วก็เลยจะพักขวดน้ำเลยเนะาะก็ยันฝนตกน้ำวัวได้ออกไป <c oughs> แม่นฝนตกเมื่อคืนนี่อเทางประตูมีอย่างถามน้องฝนป่ะฝนก็ไม่อยู่อย่างกะ นั่นแหละก็ในเมื่อจีจ,จะทำในก็นจะบวยาา่าธรรมในการบวตังบวต่างกันเนาะบวต่างกันเนาะคำถามกันเป็นการในกู้ที่ไปที่มาแหละเ<ด>ป็ไดะก็จังหวะได้เป็นในห้างโดยแต่ก็เราจะ้งู่กลัวว่าสิไปหางเงินมาเสียคารองมัอนอันวคารองเท่าไรหน,หนั่นนะถามก่อนคารองนั่นวรากันนั่นชิมาลาดคำช่องชลึงแต่ อันนั้นก็ยังกินงัวเองบริได้ยังเลยมีแต่โป่งแต่หลานเดียวนึ่งแต่ไปถอกแม่หลานเดียวถอกหลานเดียวโดนขางัวกินกับผูกแคน์เนตดองกับงัวน้องเองงัวพ่อแม่ไล้เพิ่มไว้สิไปหาไใช่ปุี้ก็เลยไปแบบโทรกับบอมากอ่ะย่าซะปู่ผัวนั่นคนบ้านไหนเล่านั่นคนตะเวียงแหละแม่ของเล่านั่นผัวตายคนดีเวียงน่ะ เลยคือหนองน,นี่แหละมาอยู่น้ำเอือนี่แล้วลงผู้บ่าวอยู่ในบ้าน,นก็เอาพวอยู่บ้านเลยผัดลูกก็ฮุบมาอยู่น้าแม่ผัดหูแม่อผัวนะเ<ด>พราะคนในบ้านกับพวใต้อีกเพิ่นก็เอาพวใหม่อีกดนี่อเอาคนอยู่นนคาะใกล้เมืองพีนนี่แหละโดยเพิ่นก,ก็อยู่น้ำเอือยน้ำพี่อายอยู่แถวบ้านนั่นแหละเราก็เอาพวเมียอยู่บ้านหนองนี่เอื้อเราก็เอาอยูัหัน เราก็กอยู s. <S ่วนเวียนแถวนั่นแหละกับชูยมาไปในนั่นแหละแต่ว่าโบเดเฮนกันดอกกับน้องนี่แบบต่างคนต่างโบเดเฮนจากเราเป็นในใดข่อยกับบุหูแบบโบเดโซนโบเดโซร์เลยนะโบเดคอยนะเนื่องคือเรื่องยาแม่เพราะว่าอยู่ใส่เนาะนี่ว่าไหนเป็นไายเปล่าบ้านไหนมีมาเนาะบ้านบ้านแต่ไม่ใช่บ้านก็ตัวไปนั่นแหละ มันทัวถึงไปเป็นแฟนชายวุดิเราพี่น้องไปทางไหนกันเลยเนาะตะไลพี่น้องไงทำเลยกวลเขาตัวนี้เลยเนาะถึงเรากับตีพุซาวแน่แต่หน้องก็บม่ได้ดเดยวยังดอกมนแต่ว่าในใจเนี่ยชีวโอ้วเจ้าตีูุซาววในนั้นนี่คือขจ้าเนาะหน้องบอกอะไรวะมีแต่ว่าบมาบออะจีก่อนลูกเลยผมมีเงินมาก่ะเจ้าเราเราไปตังแต่เจ้ายังถิวห้าผมบอกแม่สามเดือน แตเราไม่เคยไหนลูกยใช่ไหมบอเงินพันหนึ่งสองพันกันยังบอกเว่าอ้าวนี่วันนี่เขาว่าลูกเจ้ากมันกับเฮตเซยอยู่มันกับบริชชนใจออาลูกหน่อกับบริชชนใจมันเอาบริหูซะมีแต่มันเบิงซื้อมันกับบรนั้นตอนนี้แบบเจ้าเดือดร้อนหนึ่งอย่างสาวทำแต่อตรงตรงนี่แะเดือดร้อนหนึ่งอย่างแบบในครอบครัวนี้ค่ะจะเงินนีนแหละกับ พิเศษพอได้เลยพิเศษพอแต่ก็เรียนห้างห้างเงินเนี่ยไม่ไม่เขาใจอยู่แบบห้างเกิดเดินล่อนสุดๆุทีไหนแบบจะมีทีมีทางเป็นของตัวเองบิเศษบอกจะอยู่น้ำเมรน้ำพอบ่เมร์อยู่น้ำเมรน้ำพอเงินซานก็อยู่น้ำพอน้ำเมร์หลังใหญ่บ่เงินซานก็พออยู่ยู่ใหญ่บ่ชำนี้บ่ชำนี้แหละแต่เฮือนเก่าแบบตะกี้ตะกอนแบบเฮือนของปุญญาตาใหญ่ไงนะเลยผลวายให้พ่อ ลูกชายโกโยุ๊กเด้เด็วเขาเจ้าลงเมื่อต์แนี้เพิ่นเข้าใหา้ลูกลูกพอเนาะเป็นไอก้กุ๊กโอเคลุงเอเเเอพีน่น้องเลยเนาะแต่ถามกันตรงๆนะี่แหละเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราบุดเดือดร้อน,น,นเนาะเราก็คือสมมติหนำให้น้ำหน้ารับจา้างหาอยู่ซื้ออยู่ที่กินเ,เนาะพีนนน่น้องเลยเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นเป็นอ่าอีกคนหนึ่งที่ขยันแต่เป็นตาจะสนับสน,นุนได้พี่น้องเลยเพราะว่าหัวเงาจบมาคน เฮ็ดเบี้ยเห็ดงานแบบนี้แหละพี่น้องเนาะใครกูอะอะมมีเงินบมมีเงินอะก็ได้ไปใส่บุคคลภาไในพี่น้องนี่ก็ถือว่าคนขยันนะเนาสมเชยเจ้าอยู่เพราะว่าใจเราเรากล้าเมื่อฮอดบ้านอะเนโคกตัว่าวานบ้านของบมอนยาวนี่แหละพี่น้องเนยกล้าเมื่อทั้งที่คนบุคคลกันกล้าเมื่อถือว่าใจสุดถือว่าเพิ่นอยักมากเงินเลยโดยเฉพาะเลยตรงเนาะนับถือใจเจ้าอยู่ตัวนี้ก็แต่คือเปรียบเทียบเส่ เขานี่เป็นผู้ชายแท้จะเข้าสิก้าไปหดีกว่านะยันบุกล้าไปแล้วไปนะแต่ว่าบุคคลก่อนเขสิไปเฮ็ดเบี้ยเงานนงอีกขึ้นต้นตัวพระเี่าต้องคู่จักกระเพิ่นมาก่อนเนาะอันนี้อันนี้เราบริจักเลยเลยเที่ยงเลยเราไปเลยนะก็แบบโอ้นับถือนับถือใจแล้วนะแบบข้อบาดจากเล่จากเล่เงินเนาะเลี้ยงดูเลี้ยงเต่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าแต่เดือนนี่บรถเท่เนาะแต่กีนบ่แต่ก่อนน่ะก็ หาเงินเองแลยคืนผูเห็ดใหมยไหลไปนาเขานาลานบางทีก็น,นําอ้านําพ,พี่อ้ถือกระตุกน้ำมันเห็ดกินให้เขานั่นแหละแบกไปด้่ถือหลานปลาชองหลางกระสือนมไหวกระซองแก๊สซามแก๊สเพื่อสิฮอดเดือนตอนนี้เรากินนมเดืนดนี้ปะแล้วสื่อบวายอะเลยแม่ต้มนาเข้าให้เคนกินไม่ได้กินนมเจ้าปอปไม่ได้กินเลยแต่เ<ะ><อ>ด๋ยนนี้เราปะแล้ว ด้วยท่อมันน้ำตาลังไรออกมาที่พ่อเนาะมี่เรื่องอย่างที่เจ้าโอใจที่สุดก็คิดลายอย่างอยู่แต่ก็อดทนไปนี่แหละเบ้าไรป๊อบ้าไรเดี๋ยะพอมีมีอย่างที่เาพอพอซอยได้อะนะน้องแบบอ่าพอพอซอยซอยกันได้ก็ซอยอะนะเพราะว่าทำแล้วโบโบเดอร์ดอนดีแล้วต้องขึสีบ่มากขึ้นน้องนะ แต่บอกเคยมาดอกถ้าก็ปีนี่แหละมารับจ้างเต็มาไก่มาแบบสู่ซนมาเนาะเน <โด S 2> ้องส,ส,ส,สู่เป็นกำลังใจให้คือว่าเอาโทรศัพท์ไปแปลง่ยนอะไรโทรศัพท์ลินบ่ได้ลินแอบบ่ได้ายจะแอบลินบอ่อดา แววกระบอกเราที่เราเลยเนาะใจได้จูถูหลานกับเป็นเป็นห้างคือกันเนาะเป็นอะไรรู้หนั้นก็คือว่าได้ป้าดูป้าผัวทอวเปลี่ยเด็กนักสาวเลยไปหาเงินเลยติ๊กตุ๊สาวมาแบบเดียวกันบ่ไปหาเงินคาร์ดอนเลยไปหาอยู่เรื่องถูมาแบบเดียวกันตาเดียวกันเลยกับคงเป็นคนเดียวกันสิบ่าเนาะ คือไปมาไปเดียวกันเด้วยตายเดียวกันเลยเอ้าไห้แล้วมันหัวมันที่น้องเนาะอยู่กับบ่นยาวนี่มีแต่ความสุขพี่น้องเยเนาะเอ้าสู้ๆมีแต่ว่ามืดหนาสิมาจอดึกแล้วไหมเนาทางน้องน้องยังเกาะน้องเต็นเนาะยินดีที่คจักกันเนาะเจ้าก็ยังไม่ได้เมื่อยนะวายังโม่ยังจีบสะบักเวียกอยู่สวะบัก ถารานสมัครได้แหละคันนั้นแล้วก็สิบใบยังสิบไปงานวิคเบอไปเอาเงินนำเพ่อก่อนงานเมือเทินาทั้งิมเสียเนสองแล้เอเินมาาเสียอันจซื้อกินมลขแปะรอไปเอาก่อนลวซองแซนเอามือให้แม่บุีเงินให้เพื่อไม่อึดเื่อกินเลยเต็แต่ต่างเพื่น ว่าอาเอาเงินก่อนได้บอกเรววาแบบเอาก็เลยออกไปให้กินอีกพากมือให้แม่แม่บมมีเงินจะมีแต่ว่าโอเคแหละพี่น้องทั้งมดเนี่ยทามน้องเพ่นจักรีว่าเบิดทุกอย่างหรือบร์ว่าท่านได้เบิด์ตกะขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องเั้งหมดโบเบิร์ตเนา,า,ตานนเะาาตัว่าถ้าบ่ยังคิดพลาดไปมีแต่ว่าโจไว้สานีก่อนพี่น้องทั้งหมดตูนมีอย่างก้อนอย่างก็กำน้องเพ่นเนาะจับกล้องให้ โอเคแล้วแม่เนพเจ้ามีคำถามอยากว่าอย่างกำนองเพิ่นกะจับกล้องให้เนาะไปที่มากอย่างเพลินนองเพลินเลวอ่ะะเห็นใจอยู่เนาะก็ถือว่าเช่นชมชมเชยทั้งทั้งทั้งบรตูนนี่ก็ได้แปลว่าผู้เพิ่นนี่กะเป็นไม่ห่างเบี่ยงเดียวคือว่าโอ้จิตใจเนาะแข็งแกร่งนต่ว่าสู่ชนอ่ะนะหาเงินหาคำหาเลี้ยงลูก แล้วก็เลียงพ่อแม่เนาะพ่อแม่เจ้ากัยังอยู่บัลาป่ะโดยไอ้น้องนมีจักคนอายมีชองเอื่อย้าองเอื่อยหเอื่อยนงนบถือก็ป้องหแม่ะจุกจุบานกบ้านสองสามสามสี อาจนบุคคลบัดจนไรอันนี้น้องจะคลองบุคคลกระซ่ากรติงกระซ้าสี่ห้านี่พวกนอหกคนแม่ยูุบ้านหน่ะหกคนเนาะลูกคนอ๋อพอเดียวกันเปิดเนาะแต่อยู่เพื่อนนั่นพ่อแม่แล้วก็ลูกชายน้องนี่แล้วก็น้องอื้อยพูดนั้นเราโบเห็นหุ่งอึ้ยคลองน้องนี่แต่บัดได้พูดติเกิดแล้วเป็นแต่น้อยโบด้วยแค่แบบใช้ตาสั่นบ่อันนี้โบด้วยพอมาน หนหกนิว้วมือหกนิว้วแต่มีอยู่นี่มันโงกคางมานันนี่หักหกนิ้วแล้วมันเขาชิตัดออ,ออกเลยแฝดในโบตัดแล้วมันโงกออกแบบนี้แบบนี้นะคนบา้านเอกกับนี่กันเ,เนาะโดนอ,อยู่ในเพื่อนนี่แต่เท่านั้นแหละหาคนทึ้งนอกนี่แหละแต่ไปนี่เขาจะอยู่แต่สี่คนพังๆไปเห็ดน้ำแม่แหละแล้วนอกอีกไปไทยกับไป่ได้ คิดทาเงินนี่แหละก็ยับญะหาเห็ดเวียวกแถวนี้เอา้ามีมีเงินเทอะไรจะจำเจ้าตอนนี้ยังแซนนึง,นนงชื่อ,อยังตำนานไายไปซื้อของกินไปมือเอาาอ,อานานแล้วก็ซื้อพ่อนะพระนาฉบุ้งเดี๋ยวผู้สาวาเนาะพี่น่าเล่นแต่นี้ว่าถ้าขา่าวได้เลยไงปลาบิ๊กเพิ่มนนวลเอ้ทาทำให้เราเห็งงนเนาะอ่า แต่ว่าแวนันเ้านี้อันชื่อเนื้กินอยู่ในตะการถนนะมาให้เราโอเคๆกาอนั่นเลยนั่นเยเอาขาเลยเสร็จแล้วมาสิอันนี้โมเป็นของพญ่าหรอกของกระป๋องเด้อเลยเอาไปเกับข่าเลอขอบใจมาญ่ามวิ่อย่างมาผักมาต้อนแต่มญ่าเสียงเงินให้อ่าปันกันเดาอกับลานสาวเนาะ ำเธอรู้ไอ้บอมีอ่ใออาในาย,ยู่ในกินกระชิบะไม่กินขแถวหน้าหนิ่ก็กกได้ปะ่ะได้เห็ <c oughs> <c oughs> นดีใจอ่ะจ้าจ้าเนาะเอ้เอาวสามาสีแต่ว่าสูดแล้วน้องเล้วเดี๋ยวใจนะเจอกันไหมเนาะเอา่าค่ะคือเชิดพ่อกันหลายเทืไอ้ดอกเบิง้งเพตัวเราอย่างพูงงมือไหนมือแต่ก็ยังกรเวียกพี่น้องเนาะเพราะว่าตั้งใจแม่อยากได้ห้องน้ำกอดตัวเย็นก่อดมหาเลยจากสิได้หรือบ่แต่ความฝันนั้ความฝันอยากได้ห้องน้ำ โดนโดนอ่ได้ตัวเย็นโอ้เนี่ยปวดทุกก็สำคัญพี่น้องเลยเนาะสองน้านี่แหละพร้อมยากเนาะตรงยกนี่แหละพี่น้องเลยยกนี่แหละเอาด้านนั้นได้เถอะโอ้ทังจะไม่ช่วยออกไปป้าก่อนเนาะพอป้องจด้เด้อไหมเดินทางกันไปห้องกับโมเป็นชิว่าโมเป็นยังโมเป็นยังเนาะโมกับจะได้ลายเด้อนั่งใจสู่เด้อมั่งใจให้สองคนเนาะ ลาซาวก็ไม่ห้างลาซาวก็ไม่แห้งลาซาวก็ไม่ห้างไปแนวทางเดียวกันเลยผู้เพื่นตัวก็ได้ห้างคือกันเลยเนาะเมื่อนน้ำดีไปบ้ไนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะเยี่ยมยามตามข่าวเด้อดีดีนี่เองสบายดีสบายดีเนาะไปไปพี่น้องเลยเนาะทางออกทางเขาก็ป้าโตเปืือนพี่น้องเลยเนาะใน่นอนนี่ดีอ้าเดี๋ยวเมื่อหน้เมื่อหลังทั้งบ่รยากาเองจะมา ก็ดึกเพิ่นจักเล็กจะหน่อยแล้วพี่น้องเด้อเนาะตะเคียนนี่ขอขอบุญขอบคุณหลายวัดกุชูนจุคนตะเคียนตะเภาพี่น้องเพิ่นกัดิี่ดีขึ้นกันพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดี